และวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวของสกิลแต่ละสกิลนะครับแล้วก็มารู้กันว่าหาจากไหนทำยังไงถึงจะได้มันนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับตัวของ patch ล่าสุดนะครับที่มันอัปเดตมาเนี่ยก็จะมีตัวของเอ่อ stat นะครับที่เพิ่มตัวของเลเวลและสกิลนะครับปกติเนี่ยจะมีตัวของ gem นะครับที่ใส่ใส่กันแล้วเพิ่มเอ่อประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอันนี้นะครับจะมาบอกเรื่องของสกิลนะครับสกิลเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดเก้าชิ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนทำการเปลี่ยนสายเป็นสายดาบนั่นเองนะครับนี่ก็สายดาบนะครับตอนนี้เนี่ยสกิลของผมที่ใส่อยู่นะก็จะเป็นเอ่อ Storm Breaker ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะถอดเอ่อออกมานะครับสำหรับ duel นะใช้แค่ดาบดาบเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก relic แรกกันก่อนนะครับ relic แรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนมารีวิวนั่นเองนะครับนั่นก็คือ relic ตัวของถามว่าสกิลตัวของ Inferno ตัวนี้หาจากไหนนะครับก็ได้หาจากตัวของ key dungeon เบลูได้เลยนะครับอืมก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะคือเอาง่ายๆทุกอย่างเนี่ยหาง่ายนะครับมีแค่หนึ่งสกิลเท่านั้นที่ค่อนข้างที่จะหายากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นสกิลอะไรแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว <laughs> นะครับอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับเรามาดูกันเลยครับว่า damage เนี่ยอยู่ที่เอ่อคูณสองร้อยสิบห้าเท่านะครับของ damage ดาบนั่นเองนะครับก็ damage ดาบตอนนี้ของผมอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง เอส เอ็กซ์ วี จี นะผมก็สามารถสวมใส่ตัวของสกิลตัวนี้ได้ครับตอนที่ดาบของคุณเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ cost เนี่ยก็คือหลอดตรงนี้นะทุกคนนี่ก็พอผมกดตีทุกคนก็จะเห็นหลอดตรงนี้นั่นเองนะครับว่าเออ มันมันก็คือขึ้นมาเป็นสีฟ้านะครับอันนี้สีฟ้าก็คือ damage ดาบหลักของเรานะครับซึ่งมันใช้ cost เนี่ยประมาณสองร้อยหกสิบนะครับถ้าหลอดตรงนี้เต็มเนี่ยตัวของสกิลที่เราใส่เนี่ยก็จะออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกิลมันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ damage จะเป็นยังไงนะนี่ครับ damage ก็ขึ้นมาเป็นเก้าสิบสี่นะครับ เอส พี วี จี นะแล้วก็เอฟเฟกต์เป็นการเอ่อฟันแบบเหมือนปาโคมไฟออกไปนะครับก็นี่ครับ damage ของผมอยู่ที่สูงสุดแค่ห้า เอส พี วี จี นะก็ขึ้นไปที่เก้าสิบสี่เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับก็สามารถหาได้จากตัวของ Dungeon Key เบลู Halloween เลยนั่นเองนะครับได้แค่หนึ่งสกิลนะครับมีแค่หนึ่งสกิลอยากลองฟาร์ม Roblox แบบไม่ต้องเฝ้าจอไหมต้องลองนี่เลย UgPhone มือถือคลาวด์ฟาร์มเกมยี่สิบสี่ชั่วโมงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากแรงแนะนำแพ็คนี้เลย เอ็ม วี ไอ พี สเปคแรงกว่าเดิมสามเท่า เอ เอฟ เค ลื่นหัวแตกโหลดแอปแล้วใส่โค้ดเลย เซียวเจ็ดเจ็ดเจ็ดรับทันทีสี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรก็ถัดมานะครับก็จะเป็นสกิลตัวของ Blue Hell Flame ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัว Blue Hell Flame ตรงนี้นะครับ damage อยู่ที่เอ่อสองร้อยหกสิบนะครับเท่าก็คือมันจะคูณ damage จาก damage ดาบที่ปกติของผมนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดไม่ก็หกนะทุกคนก็จะคูณอีกสองร้อยหกสิบเท่านะครับแล้วก็สามารถสวมใส่ได้ตอนที่เลเวลดาบของคุณเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับ ตัว cost เนี่ยก็คือเอ่อค่า stack นะครับ stack สามร้อยนะครับถึงจะออกสกิลนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าเอ่อจะเป็นยังไงนะผมสำหรับดาบนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปื้มนี่ครับเป็นการหมุนตัวฟันนะครับ damage ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่ง ร้อยสี่สิบสอง นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับในสายดาบนั่นเองนะครับสำหรับเอ่อสกิลตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะหาได้จากตัวของปราสาทหนึ่งร้อยชั้นนั่นเองนะครับผมเออหาได้ง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือตีตัวของบอสเอ่อบาลันนะครับผม ถัดมานะครับก็แต่ละสกิลเนี่ยแต่ละเกาะนะครับเราจะเริ่มจากเกาะที่หนึ่งกันก่อนนะครับก็เอ่อจากโลกที่หนึ่งก่อนนั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวของเอ่อ Emerald Edge ตัวนี้นะครับ สำหรับ Emerald Edge ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อการคูณ damage ที่สองร้อยสามสิบเท่านั่นเองนะครับแล้วก็สามารถสวมใส่ได้ที่หนึ่งร้อยนะครับเลเวลหนึ่งร้อยเหมือนกันสามารถแล้วก็ทำการตี stack เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบนะครับถึงจะออกสกิลสำหรับสกิลตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะหาได้จากเกาะวัน พีซเลยนะครับจากโลกที่หนึ่งนะครับ ก็นี่เลยนะครับก็เป็นการฟาดลงพื้นนะครับแล้วก็เป็น damage หนึ่งร้อยนะครับผมสำหรับ damage สูงสุดของผมนะครับก็คูณ damage เข้าไป เลยนะก็ค่อนข้างที่จะแรง ถัดมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกาะนะครับเป็นสกิลของโลกที่สองแล้วนะครับสำหรับสองสกิลนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Titan Dance นะครับ Titan Dance เนี่ยตามชื่อนะครับหาได้จากเกาะไททันนะครับโลกที่สองเลยนะครับ damage เนี่ยจะคูณสองร้อยเท่านะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ตอนที่ดาบของคุณเลเวลหนึ่งร้อยนะครับสามารถเอ่อตีให้ครบสองร้อยห้าสิบครั้งนะครับเพื่อใช้สกิลนะครับอืมแล้วก็จะคูณ damage ไปที่สองร้อยเท่านั่นเองนะครับอืมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการออกสกิลของมันกันนะครับว่ามันจะเวอร์วังอลังการแค่ไหนนะครับสำหรับสกิลนี้ก็ค่อนข้างที่จะกากนะจริงๆมันมันอยู่ในระดับ rare นะครับไม่ได้โหดขนาดนั้นนะนี่นะครับก็จะเป็นการหมุนตัวฟันนะครับผมก็ขึ้นมาประมาณยี่สิบได้นะครับยี่สิบเจ็ดนะครับเท่าที่เห็นนะโอเคครับต่อไปครับ stat นะครับไปนะครับสำหรับสกิลตัวของเอ่อโลกที่สองอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือ Act Laugh ตัวนี้นะครับสามารถหาได้จากตัวของเกาะฟรีเลนนะครับหรือว่าเมดเมดคิงดอมนั่นเองนะครับสำหรับ damage เนี่ยจะคูณที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเท่านะครับแล้วก็สวมใส่ได้ตอนเวลหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำการตี stack อยู่ที่สองร้อยยี่สิบครั้งนะครับเพื่อทำการออกสกิลนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่านี่ออกมานะครับเป็นการฟันออกไปนะครับ damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะทุกคนหนึ่งร้อย เอส พี วี จี นะครับสำหรับ damage สูงสุดของดาบของผม ถัดมานะครับก็จะเป็นสองเกาะสุดท้ายนะครับที่เอ่อมีสองสกิลในหนึ่งเกาะนั่นเองนะครับเรามาเริ่มจากเอ่อโลกที่สองกันก่อนนะครับโลกที่สองในตัวของดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับก็นี่นะครับเป็นสกิลแรกนะทุกคนสกิล Flame Divide ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ตัวของคูณเนี่ย damage ไปที่สองร้อยยี่สิบเท่านะครับแล้วก็ใช้ตอนที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับของดาบนะแล้วก็ใช้การตีสองร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับสามารถหาได้จากดาบพิฆาตอสูรเกาะดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับอันนี้จะ drop ง่ายกว่าอีกหนึ่งสกิลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการออกท่าสกิลของดาบตัวนี้กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นการฟาดพื้นออกมานะครับ damage จะอยู่ที่หนึ่งแปดเก้า เอส พี วี จี นะครับอืมก็จะเป็นการฟาดพื้นวงไฟออกมานะทุกคน ก็ค่อนข้างโหดอยู่นะทุกคนหนึ่งแปดเก้าเลยนะโอเคครับถัดมานะครับก็หาได้จากเกาะเดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะ drop ยากกว่านะครับนั่นคือมุนมุน Fell นะครับ Moonfall เออใช่ Moonfall นะครับ จันตกนะครับ ก็อันนี้นะครับสามารถเอ่อคูณตัวของเอ่อสองร้อยสิบ เท่าได้นะครับสำหรับ damage แล้วก็ใช้ตอนตอน หนึ่งร้อย นะครับเลเวลนะ แล้วก็เอ่อทำการตี สองร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ ก็จะทำการออกสกิลก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับการคูณเท่าไหร่นะ คูณเอ่อสองร้อยสิบ นะครับ ว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะสำหรับสกิลนี้ครับปุ๊บสองร้อยหกสิบ ครั้งครับตีครับเป็นการหมุนฟันดาวกระจายนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก เอส พี วี จี นะครับสำหรับ damage นะ โอเคครับสำหรับถัดมานะครับเป็นเกาะสุดท้ายนั่นเองนะครับสำหรับตัวของเกาะ Solo Leveling นะครับ หรือว่าเกาะแรกนะครับ เกาะเริ่มต้นในโลกที่หนึ่งเลยนะครับ ก็สามารถหาได้ทั้งหมด สอง สกิลนะครับ นั่นคือสกิลแรกนะที่สามารถหา drop ง่ายๆ นั่นก็คือ Curse Curse ตัวนี้นะครับ Curse on Oath อะไรนะครับ ก็นะครับ damage เนี่ยจะคูณที่ สองร้อยยี่สิบห้า เท่านะครับ สามารถใช้ตอนที่ดาบของคุณเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ทำการตี สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะครับ เพื่อทำการออกสกิลก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะ ก็ถ้าสกิลจะออกเป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ อีก ยี่สิบ ครั้งนะครับครับไล่นี่เป็นการฟันลงพื้นนะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส พี วี จี นะครับ ตอนนี้ผมเห็นนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะออกยากเลยนะครับ ไม่ค่อนข้างออกยากนะครับ เพราะว่ามีโอกาสการ drop อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเกาะของ Solo Leveling หรือว่าเกาะแรกเลยนะครับ นี่คือสกิลที่ยากที่สุดและแรงที่สุดณตอนนี้นะครับ เป็น The Best เลยนะครับ ก็จะใช้การคูณ damage เนี่ยไว้ที่ สามร้อยสามสิบ เท่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตอนที่เลเวลหนึ่งร้อย แล้วก็ทำการตี สามร้อยสามสิบ ครั้งนะครับ เพื่อทำการออกสกิลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า damage ที่ได้เนี่ยก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage สูงสุดของดาบของผมที่คูณเข้าไปอีก สามร้อยสามสิบ เท่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ก็สกิลจะออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะครับ เอส พี วี จี เลยนะเมื่อกี้ โอเคครับ ก็จะเป็นการฟันประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของสกิลทั้งหมดนะครับ ก็เป็นการรีวิวประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใส่สองดาบได้นะครับ ผมคิดว่า damage ก็จะโหดขึ้นมานะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็ทำการใส่สองดาบนะ ผมก็จะใส่เป็นตัวของคูณเข้าไปเยอะๆอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ย damage ที่คูณเยอะๆก็คือตัวของ Blue Hellfire ตรงนี้นะครับ ก็ทำการใส่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่นะครับ ก็ สองร้อย สามร้อย นะครับ สามร้อย เอส พี วี จี นะ เยอะมากนะครับสำหรับตัวสกิล แต่ว่าอันนี้นะครับ เรื่องของ stat เนี่ยผมยังไม่ทำการรีนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูการรีเรื่องของ stat กันบ้างนะครับ ว่าสายดาบของผมเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ใส่ไปไว้ก่อนครับ ก็ damage ตอนนี้นะครับ คงที่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เอส พี วี จี นะครับ เรื่องของสายดาบผมผมก็ใส่มาพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการออกสกิลกันก่อนนะ ก่อนที่ผมจะพาไปดูเอ่อเบื้องลึกจริงๆนะครับ ว่า boost damage ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ ห้าร้อย นะทุกคน สำหรับ เอ่อ Blue Hellfire ก็ ห้าร้อย เอส พี วี จี เลยนะ เกือบครึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวของระดับ Legendary นะครับผม ก็ว่ามันมันมันจะบวกเท่าไหร่นะครับ มันจะคูณไปเนี่ย แล้วเราไม่จริงๆของผมมันจะเท่าไหร่นะครับ อีกนิดเดียวครับ ครึ่งทางละ แล้วตอนนี้ครับก็ใช้สกิลนะครับ สับปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่ง โอ ซี นะครับ หนึ่ง โอ ซี วี จี เลยนะ เยอะอะไรนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ถ้าถ้าผมใส่ตัวของเอ่อสกิลไปนะครับ ตัวนี้นะทุกคน ผมก็จะมาทำการใส่ตัวของเอ่อเปลี่ยน คูณ damage ไปอีกหนึ่งเอ้ย บวกไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ weapon damage นะ ก็ damage ของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ base อยู่ที่ โอ้โห แปดร้อย แปดร้อย เอ้ย แต่ตอนแรกมัน ตอนแรกมัน damage ดีกว่าปะ <laughs> ตอนแรก damage ดีกว่านะครับ หรือว่ามันอาจจะขึ้นอยู่ damage ณตอนนั้นด้วยนะครับ ผมคิดว่าอาจจะขึ้นอยู่แต่ละ damage นะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็บวก weapon ไปแล้วนะครับ ร้อยแปดสิบ เอ้ย ร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวผมดู damage ดิ นี่คือ หนึ่งจุดเก้าสาม เอส พี วี จี นะครับ แล้วก็ลองกลับไปเป็นนะครับ สี่จุดเก้าสาม ก็เยอะอยู่ดีนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยเมื่อกี้ว่าค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Secret นะครับ กล่องกาชา ส่วนฉายานะครับ ผมใส่เป็นตัวของฉายาเอ่อ Wave สามร้อยนะครับ Infinite Desert Wave สามร้อยนะครับ ที่บวก Weapon Damage เนี่ย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็อัพเป็นตัวของ Talent เนี่ย สาย เอ่อ สายดาบทั้งหมดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เงาสายดาบนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Artifact นะครับ หรือว่า Accessory เนี่ย ก็ใส่เป็นพวกของพวกนี้เลยนะครับ เป็นผ้าคลุมเป็นหัวใจอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดาบใช้ประมาณสองเล่มนะครับ เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นระดับ อาร์ พัทนะ แต่ว่าเลเวลเนี่ยอาจจะไม่เท่านะทุกคน เพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากๆนะครับสำหรับสายดาบนะทุกคน ถ้าจะเก่งเนี่ย บอกเลยว่าจะต้องใช้เงินแบบเยอะนะครับ เนี่ยผมอัพมาครึ่งทางได้นะครับ ก็อัพได้มาประมาณครึ่งทาง damage ก็จะประมาณนี้นะครับ บวกมา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับสายดาบนั่นเองนะครับ อืม ก็แปลว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม